เอาสวัสดีครับนี่ผมมาแนะนำเรื่องสีรถนะเอาเดี๋ยวผมให้ได้ของผมก่อนใครทำสีอะไรตักเจ็ดมาพี่บ่าวเลยส่งของมาทำมาได้เพราะว่าคนส่งมาทำเยอะ ไอ้นี่สีเขียวแก้วครับมันจะออกบ้านแก้วนะ นี่สีบนสีบนกา แล้วก็ที่นี่กา แล้วก็นี่โซ่สามนะเอานี่เรื่องสีนะ แล้วก็มาเล่ร้านผมบอลนะเอานี่ร้านบ่าวจะง่ายเลยนะ นี่ก็บอลจากสีบองกับนี่ร่องพื้นเนี่ย นี่ร่องพื้นจะจะเนียนเนียบเลยนะแล้วก็ที่นี่กา อันนี้ เป็นสีไหนบอกพี่ดิ
สีกากเป็ดเนี่ยตอนนี้
เอาอันนี้สีกากเป็ดนะทุกคนนะเดี๋ยว
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยเอามันจะออกมามันจะออกมาประมาณนี้ มันจะเป็นกากเป็ดแล้วก็
เป็นเจ็ดดอก
ถึงกาทีนี้กาเอาอันนี้ อันนี้รอยยิงไส้มาแล้วกันแล้วก็ทีนี้กาผลสีรองผืนตอนนี้แล้วก็ถามทุกคนถามว่าทำไมผลสีบอง บางเอิญสีสีเบอร์เม็ดนะเมื่อกี้แล้วก็ทีนี้กาไอเรื่องลงเลกเกอร์คือลงเลกเกอร์กาผลรถยนต์กับ เอาในฟังติดตามจองมั้งได้บ่
อ่าช่องช่องพี่บ้าวเลยคือช่อง อ่าบ่าวจะได้ไหม
ถึงจะทำทุกวันถ้ากูเปิดกลางทางได้ได้เราจะเอาเบียนไปไหน
อ่าทำเสื้อ
เออทำเสื้อให้ทุกคน เอาบอลต่อไป
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวถึงตามเอ้ยตามเอ้ยตามตามแล้วอยู่อย่างอย่างนะ
แวนกาเป็ด นี่เพลงเพลงเพลง
ตามเดี๋ยวตามก่อนนะนี่ก็ตามร้านเอาตอบคำถามนี่ดีแล้วซีนี่พ่ายปอนโบนาดันได้ไหม
โครงเพลง อ๋อไม่ได้เลย
<laughs> เอาบายบายนะคุณเอาช่วงเร็วก็แช่พี่บ่าวมั่งแล้วก็ให้เพื่อนมาทำสีร้านพี่บ่าวใครแดงหลอดน้ำห้ามวิ่งวิ่ง แบบไหนก็ผมจะนายได้หมดนะ เอาบายบายนะคุณนะมีความรู้งานแล้วใครเป็นเพื่อนผม บายบาย
ลงเลยนะใช่